สวัสดีครับ พบกับช่องของเรากันอีกแล้วนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งนะครับผมก็เป็นช่วงที่เล่นกันสดๆนะครับผมอธิบายกันสดแล้วก็สอนกันสดๆเลยนะครับโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านนะครับผม อ่าครั้งนี้ผมถือหมากสีดำนะครับผมส่วนคนจีนถือหมากสีขาวนะครับและเล่น ไอ ดี สองดั้งนะครับผมครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาเข้ามาถึงเข้าคำสามสามกันเลยนะเออนะครับผมเข้าสามสามกันเลย ก็ แปลกดี <laughs> นะครับผมจริงๆแล้วการเข้าสามสามแต่เม็ดแรกมันไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับผมแต่มันเป็นไปได้ คือเป็นไปได้คือมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะแล้วผมก็พูดหลายครั้งแล้วนะครับอาจจะไม่พูดซ้ำแล้วเนาะนะครับผม แต่ผมไม่เคยเห็น กระดานที่แบบว่ามาถึงแล้วเล่นเซ้าสามสามเลยอย่างนี้นะเข้ามุมแล้วสามสามแบบนี้นะครับ ก็มันเลยทำให้ผมแปลกใจนิดหน่อยนะครับผมแปลกใจนิดหน่อย นะครับ ก็ ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็ไม่เชิงว่าเล่นได้นะครับเอ่อมันก็ไม่เชิงว่าเล่นไม่ได้มันก็เล่นได้แหละนะครับผมแต่ว่า ด้วยพื้นฐานของ เข้ามุมอ่ะมันก็ทำให้เกิดการกระจายตัวที่ต่ำกว่าหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเนาะนะครับผม โอเคเม็ดนี้เป็นเม็ดที่แปลกอ่าใหม่เม็ดนึงนะครับผมจริงๆแล้วเราอาจจะเลือกที่จะ โจมตีด้านนี้ใช่ไหมที่เราเห็นกันบ่อยนะครับผมแต่ว่าเม็ดนี้ก็เป็นไปได้ที่เล่นเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับถ้าเราเล่นเม็ดนี้ปุ๊บอ่าก็จะเกิดการย้อนรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับผม โอเคงั้นผมไม่ยอมให้มุมเนาะ อ่า โอ้เขาก็จะเบียดขึ้นนะครับเบียดขึ้นปุ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเคงั้นผมก็ขอ ต่อออกเหมือนกันนะครับต่อออกเหมือนกันโอเคเขาเชื่อมปุ๊บออกมา อ่าเขาก็จะยืนขยายใช่ไหมพอยืนขยายปุ๊บผมก็ อืมทีนี้ผมมีเลือกมุมด้านนี้กับด้านนี้นะครับผมด้านนี้ด้านนี้ นะครับผมทีนี้เขาเลือกกันไปด้านข้างซะส่วนใหญ่นะครับงั้นผมขอเลือกมุมเลยละกันทีนี้เราจะดูว่าเราจะเล่นมุมด้านไหนนะครับผมความแตกต่างระหว่างเมนี้กับก้อนนี้อันไหนที่มีความแข็งแรงมากกว่าไอ้นี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความแข็งแรงตรงนี้มีมากกว่าเราไม่ควรที่จะเล่นตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราเล่นตรงนี้ปุ๊บเขาไม่กังวลกับก้อนนี้แต่เขาจะไปเล่นจุดตรงนี้เลยอะไรอย่างนี้นะครับโอ้ เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดใหม่เหมือนกันอีกเม็ดหนึ่งนะครับที่ ที่เล่นได้กับที่เล่นได้นะกับเม็ดสามสี่นะโอเคคนนี้รู้สึกว่าจะเล่นเม็ดใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับเล่นใหม่ค่อนข้างเยอะ นะโอเคตรงนี้มีกลุ่มอ่อนแออยู่นะครับผมผมเล่นตรงนี้ถ้าผมเลือกที่จะ เบียดเม็ดนี้นะครับผมเขาเล่นตรงนี้แน่นอนนะครับเล่นตรงนี้แน่นอน โอเคพอเขาต่อขึ้นใช่ไหมผมก็ปิดตรงนี้ทีนึงนะครับ อ่าเขาก็ขยายเนาะ โอเคขยายผมก็ขอขยายเหมือนกันแล้วโจมตีด้วย การเล่นอย่างนี้ออกมาถามว่าเล่นได้ไหมจริงๆแล้วมัน มันเขาเรียกว่าหมากของเขาแปลกๆไปนะเออ เม็ดเนี้ยเป็นเม็ดที่ช้านะครับเนื่องจากสีขาวมีก้อนนี้อยู่แล้วมันทำให้ ดำขาวก้อนเนี้ย เล็กลงนะครับผมเล็กลงนะครับ อ่าแต่จริงๆตอนนี้เราอ่อนแออยู่ด้านเนี้ยก่อนที่เราจะทิ้งมือหาจุดที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หาทางรับมือไว้แล้วใช่ไหมถ้าหาทางรับมือแล้วทิ้งมือเดินจุดอื่นได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ายังไม่หาทางรับมือ การเล่นเม็ดนี้ถือว่าเป็นหมากที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ อืมเขาเล่นเม็ดนี้เนาะผมก็ขอตัดขาดออกจากกันก่อนแล้วกันแล้วผมก็เล็งเม็ดนี้อยู่ตัวนี้อ่อนแออยู่ใช่ไหมผมเล็งอยู่เห็นไหมครับแต่ว่าผมยังไม่โจมตีเลยเห็นไหม นะครับยังไม่โจมตีเลย อ่าแต่ว่าไปทำให้ตรงนี้ แข็งแรงก่อนดีกว่านะครับพอเราแข็งแรงปุ๊บหมากเราจะง่ายทุกอย่างไปหมดเลยเล่นอะไรก็ง่ายไปหมดเลยนะครับ อ่าเห็นไหมก็เชื่อมกันหมดเลย ผมเชื่อเถอะถ้าผมเล่นมุมจุดดาวจุดหนึ่งเขาเข้าสามสามชัวร์ นะ <laughs> อืมขู่ตัดตรงนี้เนาะขู่ตัดก็อ่า ขอทิมขึ้นละกันอืม อืม ยังไงดี โอเคเชื่อมก็ได้นะครับเชื่อมก็ได้ นะครับผมก็เล่นแบบ safe ๆก่อนละกันนะเขาเล่นก็ค่อนข้าง safe แต่ว่าเขาเรียกว่าหมาก safe เกินไปอ่ะแข็งแรงจน over centrate ไปแล้วนะครับผมอุ้ย ทีนี้สีขาวมีความแข็งแรงนะครับผมตรงนี้เราคิดว่าเราค่อนข้างมีความแข็งแรงเหมือนกันนะครับนี้เราอาจจะเลือกตำแหน่งยึดยึดมุมเลยก็ได้ผมก็ขอยึดมุมอีกมุมหนึ่งทีนี้เท่ากับว่าดำมีทั้งหมดสี่มุม โอ้เข้าประชิดอีกแล้ว การที่เราจะเลือกว่าเราจะเล่นฝั่งไหนตรงนี้แข็งแรงถูกไหมครับตรงนี้แข็งแรงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเลือกให้เขาอะเอากลุ่มแข็งแรง มาสร้างแต้มเห็นไหมเพราะกลุ่มแข็งแรงไม่ควรจะสร้างแต้มถูกไหมนะครับผมผมผมขอเล่นนี่เลย ถ้าเล่นนี่เขามีเปลี่ยนเป็นนี้แน่นอนนะครับโอ้แต่เขาปิดนี้เนาะ อืม ปีนี้ผมก็ นี่ละกัน โอเคแล้วก็เชื่อม อ่าเขาก็ต่อออกมานะครับต่อออกมา เขาก็จะยืนผมก็จะยืนเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เขาค่อนข้างมาเดินหมากค่อนข้างแปลกๆเนาะ <laughs> แปลกเลยแหละนะครับผมไม่ได้ค่อนข้างแปลกนะครับ คือไม่เอามุมเลย อะไรอย่างนี้นะจริงๆหมากอย่างนี้ค่อนข้าง ต้องเกิดเขาเรียกว่าต้องวางแผนดีๆนะเออต้องเก่งในขั้นระดับหนึ่งเลยนะครับ พอทีนี้ออกมาสีขาวค่อนข้างตรงนี้มีความแข็งแรงถูกไหมครับตรงนี้ก็อ่อนแออยู่จุดหนึ่งทีนี้ สิบบัญญัติโกะนะครับผมในพื้นฐานกฎบอกว่ามุมข้างแล้วค่อยมากลางใช่ไหมตรงนี้มีมุมเล่นกันหมดแล้วด้านข้างก็เล่นไปหมดแล้วต้องมีหนึ่งข้างหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมทีนี้เราดูว่าตรงไหนที่เป็นด้านข้างที่เราควรจะเล่นก็ดูจุดที่ช่องกว้างตรงนี้หนึ่งนับปานหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมจากเส้นนี้เม็ดนี้ของสีดำกับสีขาวห่างกันห้าเส้นนะครับเพราะฉะนั้นเม็ดนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับก็ขยายก่อน นะครับผม อ่า โอเค เขาเล่นจะปิดอะไรก็แล้วแต่นะครับผม แต่เขาก็ไม่ค่อยมีบ้านเลยนะ ไม่ค่อยมีบ้านเลย ผมก็ต่อขึ้น อืม อืม อันนี้ ค่อนข้างถ้าผมเล่นเม็ดนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็เหมือนสีขาวจะค่อนข้างดีนะครับผม อืม ดีหรือเปล่า น่าจะดีแหละ มั้ง มั้ง <laughs> นะครับผม แต่ก็เล่นไปก่อนละกัน เพราะว่าเนื่องจากสีขาวห้องนี้มีความความแข็งแรง ตอนนี้มีความแข็งแรงนะครับ เราพื้นที่มุมก่อนนะครับผม โอ้ เขาเล่นเม็ดนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะ คือการเล่นเม็ดเนี้ย มันจะใช้ต่อเมื่อสีขาวต้องการพื้นที่ฝั่งนี้ถูกไหม เอา ยิ่งต่อลงยิ่งไม่ดีใหญ่เลย โดนตัดแหละ ตัดสวนเหรอ กิน อ๋อ เขาจะกินก้อนนี้ใช่ไหม แลกกัน โอเค โอเค ทีนี้เขาก็ได้พื้นที่ไปบางส่วนตรงนี้นะครับ แต่เราจะเสียเซนเต้ให้กับเรานะครับผม เสียเซนเต้เรา ทีนี้เราทีนี้ก็มาดูจุดตรงนี้ครับ ตรงนี้มีกลุ่มอ่อนแออยู่หนึ่งกลุ่มนะครับผม สังเกตนะ ตรงนี้อ่อนแอหนึ่งกลุ่มนะ ที่เราจะเล็งไว้แต่เรายังไม่ใช้นะครับ ในหมากล้อมไม่จำเป็นต้องรีบโจมตีเลยนะครับ ไม่ค่อย ไม่ต้องรีบโจมตี แต่เราควรจะใช้หมากของเราให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ เป็นประโยชน์ที่สุดนะ อืม เอาไงดีเนาะ แต่เราจะโจมตีทางโดยทางอ้อมแบบนี้ละกัน อืม เอาไงดีอะ อาจจะเสริมกำลังจากฝั่งนี้ก่อนละกันนะครับ เสริมก่อน แล้วค่อยๆอยากจะโจมตีก็เดี๋ยวอาจจะโจมตีทีหลังนะ อืม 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 หรือจะโจมตีเลยดี ปึ๊บ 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 เสริมจากนี้อีกนิดนึงดีไหม อืม ทีนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบมินิมากกว่านะ เดี๋ยว อ่า ปิดนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งจังหวะตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผม ทิ้งจังหวะไอ้ก้อนนี้อ่อนแอไว้ก่อน ผมยังไม่ทำอะไรมันเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะโจมตียังไงดีนะ เออ จังหวะนี้นะ ไม่รู้ว่าโจมตียังไงเพื่อให้ได้แต้มดีกว่านะครับ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เล่นในจุดที่เราควรจะเล่นก่อน อืม ตรงนี้ผมกำลังดูว่ามันมีจุดอ่อนตรงนี้ไหมนะครับผม ถ้าเล่นนี่ทะแยง ตรงนี้เรามีเสริมกำลังจากข้างบนอยู่แล้วนะครับ เสริมกำลังจากข้างบนอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ว่าเขาจะปิดตรงนี้ไง ปิดตรงนี้ผมอาจจะเล่นตำแหน่งนี้นะครับ เชื่อม และเบียดตรงนี้นะครับ เขาเชื่อมปุ๊บผมก็เชื่อมตามนะครับ แล้วเขาก็มารับตรงนี้ เขาก็ลดพื้นที่ไปของเขานะ อืม อืม นั้นก็เล่นเลยแล้วกันเนาะเผื่อจะได้เซนเต้เนาะ เผื่อจะเป็นเซนเต้ โอเค หรือว่าเล่นตำแหน่งนี้ดีเพื่อเสริมกำลังเพื่อโจมตีคนนี้ดีงั้นเอาตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเคเหมือนคนนี้ค่อนข้างเล่นความแข็งแรงเนาะแต่ว่าความแข็งแรงของเขาอะแต้มตามห่างกันไปเยอะแล้วเห็นไหมครับ อืมโอเคเขาเล่นแบบนี้จริงด้วยนั้นผมก็เล่นตำแหน่งนี้เนาะ ตอรี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการถ้าบิดล่างแล้วปล่อยให้ดำได้กินอย่างนี้ไม่ดีนะครับมันเป็นปงตุงกิอย่างเงี้ยเดี๋ยวสุดท้ายเขาต้องกลับมาเชื่อมจะเชื่อมอะไรก็แล้วแต่ จะเชื่อมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมขาวอ่ะไอ้สีดำอาจจะได้เสริมกำลังจากข้างนอกฟรีเลย เนี่ยเสริมกำลังจากข้างนอกฟรีนะครับทีนี้พอเสริมกำลังจากข้างนอกเนี่ยมันจะเสริมแรงตรงนี้ขึ้นมาแต่เราอยากจะดูว่าเราจะโจมตียังไงเพื่อให้ได้แต้มดีกว่านะครับไม่ใช่มุทะลุเอะอะโอ้ยจะตีไปแล้วเพื่อให้ อะไรเนี่ยเพื่อให้เขาจะตายอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ work นะสำหรับหมากล้อมหมากล้อมตีต้องได้แต้มนะ โอเคนั้นเดี๋ยวผมขอ เสริมอีกเม็ดหนึ่งคือเม็ดนี้นี่นี่เม็ดนี้ ตอนนี้เห็นไหมครับว่าสีดำมันเริ่มมีโครงแล้วเนื่องจากสีขาวเล่นตรงนี้ผิดนะครับเริ่มจะมีโครงขึ้นมานะครับ อ่าเห็นดูว่าสีขาวจะทำไงโอ้ขาวเล่น ผมผมเดาคนนี้เล่นค่อนข้างง่ายนะ <laughs> อืมโอเคเล่นคนนี้ค่อนข้างง่าย งั้นผมโจมตีเลยปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับพอเล่นโจมเสริมเมนี้ขึ้นมาอีกเม็ดมันจะทรงพลังในการที่โจมตีก้อนนี้เลยเห็นไหมครับ อ่ะโจมตีต่อ อ่าเขาเล่นตรงนี้ต่อทีนึงเนาะปึ๊บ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  โอเคเราทำคำถามคือเราจะเลือกตัดดีไหมนะครับผมถ้าเราเล่นต่อออกมานี้เขาเล่นทะแยงขึ้นแน่นอนแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปทำลายโครงสร้างที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ต้นนะครับแล้วบังเอิญว่าตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้สร้างได้เพราะมีขาวติดอยู่นะครับผมเพราะงั้นผมขอเลือกตัดเลย นะครับ สุดท้ายเดี๋ยวขาวก็จะดิ้นออกมาของเขาเองนะครับแล้วเราก็จะได้แต้มนี่คือหลักการง่ายๆของการโจมตีเนาะ การโจมตีเดี๋ยวตั้งแต่ตีครั้งหนึ่งต้องได้แต้มเห็นไหมเห็นไหมเขาเลือกที่จะเล่นตำแหน่งนี้แหละโอเคผมเล่นเบียดต่อ เนื่องจากเรามีความแข็งแรงมากมันทำให้เราเล่นค่อนข้างง่ายนะครับเล่นค่อนข้างง่าย อ่าโอเค โอเคเขาเลือกเล่นตำแหน่งนี้เนาะแล้วก็ทีนี้ อืม ผมอาจจะเลือกตำแหน่งนี้อ่าทีหนึ่ง นะครับผมเห็นไหมพอเล่นทีนี้ขึ้นมาปุ๊บแต้มตรงนี้ทั้งหมดก็เป็นของสีดำแล้วนะครับผม อืม อ่าโอเค เห็นไหมเห็นไหมแต้มนี้เป็นของดำแล้วเห็นไหม ไม่ได้ยากเลยหมากล้อมไม่ได้เล่นการโจมตีหลักการโจมตีไม่ยากขนาดที่เราต้อง กังวลขนาดนั้นนะครับเห็นไหมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นของดำหมดเลยนะครับ อ่า โอเค เห็นไหมเราได้แต้มแล้วนะครับ นี่ก็หลักการโจมตีแบบง่ายๆเนาะไม่ได้ซับซ้อนวุ่นวายอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่าโอเคเขาก็โจมตีฝั่งนี้ขึ้นมาเอาเราก็ไม่สนใจเราก็ปิดพื้นที่ไปนะครับผมปิดพื้นที่ไปเขาแค่ลดธรรมดาของเราแต่เราก็ได้พื้นที่กลับมาเห็นไหม แต่เขาหนีกลับมาไม่มีแต้มเลยนะครับผม หนีกลับมาไม่มีแต้มเลย อ่ะทะแยง อ่าเขาก็ end game เนาะโอเคเราก็ end game เหมือนกัน โอเคเชื่อมเขาผิดตั้งแต่เมนี้นะครับที่ปล่อยให้ดำได้เชื่อมได้โครงอ่ะทีนี้กลายว่าโครงของสีดำค่อนข้างใหญ่นะครับผม เบียดก่อน ว้าวแล้วเขาก็กินหนึ่งเม็ดตรงนี้นะครับผมหนึ่งเม็ดตรงนี้เอาผมก็ไม่รอช้าเนาะผมก็อืม ตีก่อนทีหนึ่งทิม แล้วก็เบียด end game เหมือนกัน <laughs> อ่าแล้วก็ตีตีเหมือนกัน อ่า โอเค ต่อขึ้นดีไหมเพราะตรงนี้เรามีว่าเฮ้ยเราอาจจะตัดตรงนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าตัดไม่น่าจะได้อยู่แล้วมั้งเพราะว่าเขาเสริมกำลังตรงนี้เยอะแล้ว อาจจะลดคงไปอีกหน่อยนึงก็ได้ลดคงไปหน่อยนึงตรงนี้ โอเค แล้วก็ปิดตรงนี้ อุ้ยเขาต่อลงเหรอ เชื่อมเมนี่อ่าเมเนี่ยถ้าเราเล่นผิดพลาดตรงนี้นะครับผม ขาวจะตัดตรงนี้ทันทีนะครับจริงๆขาวตัดไม่ได้นี่หว่าเนอะถ้าตัดตรงนี้เราก็เล่นอย่างนี้ได้เออ นั่นน่ะสิ <laughs> อ่ะตีสิ่งสิ่งหนึ่ง อ่าเขาต่อออกตรงนี้นะครับผมทีนี้เราเลือกที่จะ end game แล้วนะครับ ทีนี้คนนี้เล่นค่อนข้างง่ายนะเดาง่ายมากแล้วก็แป๊บๆ end game แล้ว <laughs> อะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็ให้ผมได้มุมไปหมดเลยนะครับได้มุมไปหมดเลย อ่ะทิมก่อนรับเปล่า อ่ะรับพอเล่นนี้ทีนึงโอเครับไหม อ่ะถ้ารับใช่ไหมเล่น end game ตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ในการเล่นนะครับผม คือเราจะแข็งแรงได้ก็จริงแต่ถ้าแข็งแรงแล้วเราแพ้มันก็ แพ้อยู่ดีใช่ป่ะเพราะฉะนั้นน่ะ อ่า เม็ดนี้ใหญ่ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ แข็งแรงแต่เราก็ต้องสร้างแต้มของตัวเองด้วยนะไม่ใช่เอออาจจะเอาแข็งแรงอย่างเดียวอะแล้วเราไม่สร้างแต้มขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเราแพ้แน่นอนนะ แต้มไม่พอนะ อืมโอเคอ่านี้ขอสไลด์ด้านนี้ละกันจริง อ่า สไลด์เม็ดนี้นะครับผมเราก็ขอทิมทีหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นช่วง end game เนาะอ่าขอเล่นนี้เม็ดหนึ่งถึงเม็ดนี้หรอ อืมเม็ดนี้ก็เล่นได้นะจริงๆ ปุ๊บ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 อ่าเล่นนี้ดีกว่าใหญ่กว่า นี่ใหญ่กว่านะครับ เห็นไหมขาวดำตรงนี้พื้นที่ใหญ่มากเลยนะ ได้มาเห็นไหมเนี่ยก็กี่แต้มเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ประมาณยี่สิบแต้มอ่ะ ยี่สิบกว่าด้วย นะครับยี่สิบกว่าด้วย มันใหญ่มากอ่ะ การโจมตียังไงต้องได้แบบเนี้ยนะการโจมตีแบบหลายคนโอ้ยจะเอาแบบ บุทะลุในการโจมตีเพื่อนเนี่ยวิ่งไปแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทำลายบ้านหลังเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วว่ะ <laughs> มันไม่ใช่แล้วอ่ะ <laughs> อ่ะเบียดต่อ โอเคเราเชื่อมละกันเชื่อมดีไหมนอ เชื่อมละกันเผื่อตรงนี้มี end game อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะปิดตรงนี้ โอเค ก็ คนนี้ไม่สู้เลยอ่ะ เออ <laughs> ถ้าไม่สู้อ่ะแล้วแต้มตามอย่างเงี้ยเนี่ยแต้มตามตั้งเท่าไหร่แล้วยี่สิบหกแต้มเนี่ย นะครับผมยี่สิบหกแต้ม บวกกับโคมิให้กับข่าวไปเท่าไหร่นะหกแต้มครึ่งใช่ไหมก็ประมาณสิบเก้า ไม่สู้ก็เท่ากับแพ้นะครับผมไม่สู้ก็เท่ากับแพ้เขาไม่สู้อะไรเลยอ่ะเขาเอาแต่อุดแล้วป้องกันแข็งแรงอะไรแบบเนี้ยนะครับบางจังหวะที่เราต้อง โทสู้บางจังหวะที่เราจะต้อง นั่นก็ไม่เอาเอายังไงก็ไม่รู้ <laughs> เออ แบบนี้ไม่ work นะครับผมนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ อ่าปิดนี่ หืม มามั่วแล้วนี่เขาเริ่มจะมั่วแล้ว อ่าอันนี้ก็ต้องเชื่อมก่อนนะครับถ้าไม่เชื่อมนะครับผมไปเล่นตรงนี้เขาเล่นตรงนี้นะครับผมเราเชื่อมไม่ได้นะโดนกินนะครับ โอเคอ่าเล่นนี่ปุ๊บเราก็เชื่อมไปนี่โอเค อืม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  อ่าโอเคเล่นปิดก่อน แล้วก็ปิดลงนะครับ คือหลายๆคนมีคำถามมาว่าอ่าพี่ ถ้าเราจะโจมตีเขาอ่ะบางครั้งผม คิดว่าจะโจมตีเพื่อจะฆ่าอย่างเดียวเลยนะครับผมทำยังไงถึงที่จะ ทำให้ เราโจมตีได้ถูกวิธีนะครับผมหลักการง่ายๆนะครับผมหลักการง่ายๆหมากตรงไหนที่มีพวกเราเยอะอยู่เราก็โจมตีเพื่อให้หมากตรงนั้นมันเพิ่มขึ้นนะครับถ้าหมากตรงนั้นเพิ่มขึ้นอ่ะสังเกตได้เลยอย่างตั้งแต่กี้ผมเสริมกำลังจากตรงนี้ถูกไหม แล้วผมก็โจมตีเป็นนี้ขึ้นมาปั๊บแล้วผมก็ทำยังไงก็ได้ให้สีดำตรงนี้มีเส้นขึ้นมาตรงนี้นะครับพอมีเส้นขึ้นมาตรงนี้เกิดขึ้นอะไรขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสี สีดำทันทีนะครับผมพื้นที่ของผมทันทีเนาะ อืม อ่ะก็หลักการง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้ยากซับซ้อนในขนาดนั้นนะการโจมตี โอเคอ้าวเขาเชื่อมกิน การนี้ก็น่าจะจบไวจริงผมรู้สึกว่าพอผมขึ้นสองดั้งแล้วผมรู้สึกว่าทำไมมันเกมมันจบไว กว่าตอนเล่นหนึ่งดั้งแฮะหนึ่งดั้งนี่เขาคิดนานมากเลยนะ นี่จบไวมากเลยอะนี่จะจบแล้ว อืมอ่ะกินโค้ดเนี่ย จะสู้โค้ดดีไหมอะตอนเนี้ยเพราะว่า เอาก็ได้นะเรา ต้องชนะแต้มและชนะโค้ดด้วยแต่โค้ดเราพอไหมวะน่าจะพอนะน่าจะพอแหละนะครับ โอเคกินเอาดิเอาดิมามามาเจอกันหน่อย เอ้ยเอ้ยเขาเอาเรื่องเว้ย โอเค อ่าฮะอ่า นี่เลยนี่เลย อ่ะกินกิน <laughs> เอาดิเอาดิเอามามาได้จัดไปโค้ชผมน่าจะเยอะกว่ามหาศาลเลยแหละบอกเลย เขาน่าจะไม่มีโค้ชสู้กับผมนะ โอเคกินกิน อายา จึ๊บ อืมอันนี้ไม่ ไม่ได้ป่ะเพราะว่า เชื่อมเชื่อมตรงนี้ปั๊บออกมาลมหายใจของเขาน้อยกว่านะครับผมมีสามลม เขามีสองลมยังไงก็น้อยกว่า เขาเพิ่มมาเพิ่มแต้มผมให้กับผมหนึ่งแต้มแล้วนะโอเค อันนี้แต้มผมนำห่างอุ้ยสี่สิบกว่าเลยว่ะ อืมโอเคปิดลง อึ๊บ อ่าเขาจะทำยังไง หืมอืม เฮ้ยแต่ว่าเหมือนผมจะเล่นผิดว่ะแป๊บขออ่านแป๊บ อีต่อลงโชะหนึ่งสอง เอ้าเหมือนผมจะเล่นผิดเออ เอ้ยลืมดูเมนนี้ขึ้นมาต่อลงเมนนี้เขาก็ปิดลงแล้วเขาก็ถ้าผมดูนี้เขาก็เล่นนี่ผมก็ ครบมันแต่ว่า ผมจะชนะเปล่าวะ อืม นี่ถ้าถ้าผมเล่นนี่เขาก็ตัดนะครับผมตัดชึกออกมาเขากินกิน ผมก็ต้องกินใช่ไหมเขาก็กินเอื้อ แต้มไม่นะแต้มเป็นยังไงบ้างเนี่ย กิน ไม่ใช่ เขาอุ้ยไม่ใช่ผมก็ต้องเชื่อมเขากินเนี่ยเขา อุ้ยแล้วผมก็กินเขากินคืน ออกมาอ้าว น่าจะนำอยู่นิดหน่อยนะ ถ้าจริงๆไกลว่าผมไปเพิ่มแต้มให้เขาอีกอ่ะเขาเขาแต้มผมเพิ่มให้เขาเองอ่ะ อ่ะไม่รู้เหมือนกันชนะหรือเปล่าแต่ว่าใหญ่มากอะตรงเนี้ย อืม ชีไม่น่าเลย หมดยังวะ น่าจะหมดแล้วนะผ่านเลยแล้วกัน แต้มเป็นไงบ้างเนี่ยเก้าสี่เก้าสี่โอ้น่าชนะอยู่แต้มหนึ่ง การผิดพลาดที่ใหญ่ใหญ่มากเออโอ้ยังโชคดีที่จะชนะได้นะครับ เออเพราะผมนำเยอะมาก กดกินไปโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบหกหนึ่งสองสามสี่โหมันยี่สิบกว่าแน่ แต้มผมหายไปยี่สิบกว่า อือหือโอเค นะครับผมก็ครั้งนี้ก็หวังว่า จะได้ความความรู้นะครับไม่มากก็น้อย บังเอิญว่าท้ายเกมโดนปล่อยมุกฮาไป <laughs> นะครับผมก็น่าเพื่อนได้รับความรู้ของการโจมตีเนาะนะครับผมจะสามารถให้เพื่อนๆพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้นะ นะครับผมผมก็อยากให้เพื่อนๆขึ้นได้เหมือนกันทีนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์และฝากกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่จะพัฒนาขึ้นไปสู่ดั้งด้วยกันนะครับผมโอเคครั้งนี้ก็สวัสดีครับ